สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุสบายอดเทพค่ะ เลขประจำตัว 1560202713 ค่ะ เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้จะมาเขียน Mind Mapping นะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมของการตลาดบทที่ 2 นะคะ ที่เรียนไปค่ะ สิ่งแวดล้อมของการตลาดนะคะ ก็จะมีภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ ภายนอกนะคะก็จะมีไมโครนะคะ ไมโครก็จะมี supply ค่ะ แล้วก็จะมีตัวกลาง แล้วก็มีลูกค้าค่ะ ตัวกลางนะคะก็จะมาจากพ่อค้าค่ะ แล้วก็นายหน้าค่ะ แล้วก็ขนส่ง แล้วก็ตัวที่เป็นคู่แข่งของไมโครนะคะ ก็คือแมคโครค่ะ แมคโครก็จะมีอยู่ 6 อย่างนะคะ ก็คือ 1 ประชากรศาสตร์ค่ะ 2 เศรษฐศาสตร์ค่ะ 3 การเมืองและก็กฎหมายค่ะ 4 ค่ะ 4 ก็คือนิเวศวิทยาค่ะ 5 ก็คือสังคมแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ 6 ก็คือเทคโนโลยีค่ะ ส่วนภายในนะคะ ภายในก็จะมี 4P ค่ะ 4P ก็จะมี Product Price Place แล้วก็ Promotion ค่ะ แล้วก็มีส่วนของอื่นๆนะคะ ก็จะมีแรงงาน การจัดการ การเงินค่ะ แล้วก็มี อื่นๆอีกนะคะที่นอกเหนือจากนี้ แล้วก็ keyword ค่ะ keyword ก็คือรู้วิเคราะห์อะไรบ้างค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น mapping สรุปนะคะ ในบทที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ